ยังไม่จบ พลอยภัทรากรถูกแฉต่อเนื่อง เคยตกเป็นข่าวแย่งแฟนนางเอกคนนี้ ถูกจับโยงจนเกิดเรื่องราวร้อนแรงสนั่นวงการบันเทิง สำหรับประเด็นของพลอยภัทรากรกับเวียร์ศุกลวัฒน์หลังจากที่หนุ่มเวียร์เลิกลากับสาวเบลล่า บอกเลยค่ะว่าชาวเน็ตแห่จับโยงว่าสาวพลอยมีความสนิทสนมกับเวียร์มากๆ งานนี้สาวพลอยเองก็ได้ออกมาเคลียร์แล้วว่าไม่ได้สนิทกับพี่เวียร์มากไปกว่าคนอื่นเลย สนิทเท่ากับทุกคนนี่แหละล่าสุดสาวพลอยถูกชาวเน็ตปล่อยข้อความอ้างว่านางเคยแย่งแฟนมากกี้ด้วย ซึ่งแฟนที่ว่านั้นเป็นแฟนเก่าของมากกี้ก็คือต้องจุลวุฒิ ซึ่งเรื่องของมากกี้กับต้องนั้นเลิกกันไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสาวพลอยเองก็ถูกโยงว่าเป็นมือที่สามค่ะ ในช่วงนั้นต้องได้เปิดเผยว่าที่บอกว่าน้องพลอยเป็นมือที่สามนั้นไม่เป็นความจริง และไม่มีการลุ้นใดๆ ทุกอย่างเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น เอาละค่ะ ไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรแล้ว เรารอฟังเจ้าตัวออกมาเคลียร์เองจะดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งเม้นกันไปต่างๆนานาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย